ยำในห้องเตลัดเนื้อรวนเราน้ำเหอเข้ากน้นกินเอะข้าวฟ่างอ่อนหวังมันน้ำสุลาลาดว่าวานนาเตนางว่าป้อว่ากินเย้าลืมเกล็ดต่างหยาบต่างทุกต่างกินเออกินเย้าเขาว่าเสเปียเสเลี่ม,มอวิม กับ้านเมื่อเร็วในอ,าาอนัมบาสายหนุ่มเสลนางยิงย่งไพกอปกกว่าหาซื้อมากินนั่นเนงปอว่าก,วากินนังมาอาลาปพอเมามายา้ว้อเล่นนอนงบนอนงับสวามลินออมังก็กินไต้ก,กินว่าเมามา,าเล่นลืมหา่างโตชิง Yon pơ kín quà nam nạm ê Pô lê ô lê hạng ốp ốp Pá pa hú pô lê quang ma mau ming Măng có pô lê lõm chìm nón Mơ năn nền Bê lô măng co pô lê mau ma nạ Chán hai há Pai thích vân pô Xoá tăng tài tăng nơ Lơ tê tinh nấm cố Bên có xe cố หาเลพิษแผพงสัแดแเกเปินเสมปีเสมน้องมันเกน่นมอสุกมอสนเจอเปิ่อนบเขาตกถ่างต่างปอาป่าสมเจอปีเสือน้องในวันในยอมในก็จังทนสุดเลยนั่นเออนอมังก็ในสังปอมเมาเหามาพิุกพิษแม่ปิดมังโคฮลโค้ยังมังเสเลปวม,มือ เดเต็เห่มลูกลังชิดเมลูกแรงเลียกเซวันพอให้อ่อนลมอฮันยาอีลูเนยียนหนะ้ามังขาก็ท้อเกยนสังเปกคมขอผูอห้ามสิสัมปายว่าเมื่อยามาหลับมาสวนในยาอเราในทุความมีว่าผู้มอกินเปลี่ยา chín mọt, hắt lặt, hắt xa của chín năm a la tê sang lại non thu non thà, vay xương vay sang chấm tang yêu mà xăm xóm hào, xê lê xóm hoàn ơ cái yêu khi vô khi quái, hẹn hẹn mòn non o oh, non hạt cô na nút chăm cố giọt mà xăm ma, ma lê <laughs> khâm phong chín quả năm nà tê nàng hoa ເດຍໂຍໄສພະປາຫຸມັນຈັງຊັງແປມີເສສາຍຊັງຂ້າມຫືເສືເນຍຢ່ອນມົນແມ່ແມງເຊາກິນລາວສຍເອົິດກັນມັນອນໂດຍລຸພු ව ກິນມາອາລາກັນໃນເມືອງແລງມາຊຳອັນປັນາມລ້ອງງານລັການເອອໃນຫົຂບໍເລກຄຳໄໃນອ กำนันสมาลูท้อนในว่าเมื่อกว่าซื้อตบแทงเปลี่ยนเตาเปลี่ยนก้อนควงมเจเงินออกในจิตทรังทวงนั้นเนด้งโ,โดยลูปผู้เป็นนางยิงเมามิงสังสุมแกระต่างลวงยาวเจอจ้าสวงเจึกเมื่อเหลกินเหล้าจอมล้านกลางคืน ăn mau sẽ lưng tố lắp tiệt yên quả tê kê thẳng dơ bươn hoa hưng lưng hoàn lại ăn là nay trái sàng bì đi tròn xuống cố lệ ai hôm phát thêm lần lúc lang ngọn xìm cổ อ,าอ้ายยูอาซำพอมคิงอย่างนั้นเล็กบ้านหลายกินเหล้าเมาย่อเฮาอย่าไปสัมผิทธิ์กันแลนาเนาะไคกินกะกอกินแลบ่กินเทียน,นเฮือนเฮาส่งสา,างาเสาทั้งเนาะกวยกะไปสัมผิทธิ์ถ้าหมอสอดแสงสิ กินกว่าเมากว่าเย้าเฮาอย่าไปซ้ําผิดลูกผิดแม่เมาย่อนอนให้หลับดีแลนาเนาะสั่งว่าไปลุกออกมากินเต็ดเป็ดเอ็นเป็ดแฮงย่อตีนําปล่องต่างไม่ขี่เนาะอันในหมอเจ้าฟังก็ยังได้กินมา quê ca chín nhau tiên và âm lì hai thịt nó bần la la ba hú chín nhau này còn non nó lập này nó mau và này âm khăm nục hô lệ chi này có hầm hư um, um. chín quả mau quả này có hết mục hết chứng. ฮออําเค้าผิดภัยลงน้อนาอันในยอลัยปันสติสัดตอนกันควายามในเพยก็ยังอย่าเป็ดเสเปเนอันใจสร้างค่าในก็ก็เลยมีเพเสี่ยมปิตุติชิงปิลอน้องเฮาเข้าข่อ